เสียวเหยา พลิกชะตา ราชาปีศาจ The Unclouded Soul วันนี้ Story Lover ซีรีย์น่าดูมารีวิวซีรีส์ให้ฟัง คำเตือน คลิปนี้มีการสปอย โปรดรับฟังด้วยวิจารณจักรยาน ก่อนรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ซีรีส์จีนใหม่ล่าสุด แนวย้อนยุคแฟนตาซี เล่าเรื่องราวของโลกมนุษย์ ปีศาจ เทพเซียน ที่ต่างออกตามหาบ่อน้ำหยกอมฤตจนนำไปสู่เหตุการณ์วุ่นวายต่างๆ กลายเป็นซีรีส์จีนน่าดูเรื่องล่าสุดสำหรับแฟนๆ ที่ชอบแฟนตาซี ภาพสวย และเนื้อหาชวนติดตาม เรื่องย่อ เซียวเหยา พลิกชะตาราชาปีศาจ 2025 ซีรีส์จีนย้อนยุค แนวแฟนตาซี ดูที่ไหน มีกี่ตอน เรื่องย่อ เซียวเหยา พลิกชะตาราชาปีศาจ ในโลกที่มนุษย์และเผ่าปีศาจต่างถูกแรงปรารถนาของบ่อน้ำหยกอมฤตครอบงำ จนเกิดการสู้รบต่อเนื่องนับศตวรรษ เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อเซียวเหยา หญิงสาวผู้มีจิตใจสดใสและไหวพริบเฉียบแสก แตกตัวเข้าสู่หุบเขาหมื่นปีศาจโดยไม่ตั้งใจ การปรากฏตัวของเธอไม่เพียงเขย่าความสมดุลในแดนปีศาจเท่านั้น ยังดึงให้เธอได้เผชิญกับปริศนา ความลับ และเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ทั้งในหมู่มนุษย์ และปีศาจด้วยกันเอง ในขณะเดียวกัน หงเย ราชาหมื่นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ได้รับการยกย่องและหวาดกลัวทั้งสองโลก ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เพื่อปกป้องดินแดนของตน หลังจากผ่านยุคสมัยอันยาวนาน เขาได้เรียนรู้ถึงจุดอ่อน และเงื่อนไขของความต้องการทั้งปวง และตระหนักว่าพลังของบ่อน้ำหยกนั้น แท้จริงแล้วสะท้อนความโลภในใจของผู้แสวงหา เมื่อเส้นทางของเซียวเหยา และหงเย่โคจรมาพบกัน พวกเขาจึงร่วมเดินทางต่อสู้กับอันตรายที่คาดไม่ถึง และศัตรูลึกลับที่ไร้ผู้เทียบ ทั้งสองเรียนรู้ที่จะมองโลกและหัวใจของกันและกันใหม่ จากความขัดแย้งเริ่มต้น กลายเป็นพันธะอันแน่นแฟ้น ขณะที่พวกเขาคลี่คลายเขาวงกตแห่งแรงปรารถนา และค้นพบคุณค่าของความบริสุทธิ์ในโลกที่เต็มไปด้วยความโลภ นักแสดง เซียวเหยา พลิกชะตาราชาปีศาจ The Unclouded Soul มีใครบ้าง ถานทรงหวิน รับบทเซียวเหยา โหหมิงห้าว รับบทหงเย ราชาปีศาจ จางเสี่ยวหวาน รับบทด้าหลี่ หวังตั๋วจวน รับบทปิงจู หวงเจียจิง รับบทเพียนเพียน กัวหวุนฉี รับบทเสี่ยวหมิง เสี่ยวมี่ เซียวเหยา พลิกชะตาราชาปีศาจ พากย์ไทยซับไทยดูได้ที่ไหน ซีรีส์จีนแนวย้อนยุค เรื่องเซียวเหยา พลิกชะตาราชาปีศาจ The Unclouded Soul มีทั้งหมดจำนวน 40 ตอน แฟนๆ สามารถรับชมเวอร์ชั่นพากย์ไทยซับไทยได้ที่ iQIYI และ WeTV ชาวเน็ตมีความคิดเห็นยังไงฟังแล้วชอบใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน คอมเมนต์พูดคุย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ